ครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox นี่กันดีกว่านะครับผม นี่เลย มาแล้วครับผม โอ้โหล็อตนี้สวยครับ Log Story ลายใหม่นะครับผม ลายน้องช็อปเปอร์กำลังร้องไห้ครับผม ที่ได้เห็นดอกซากุระโบยบายที่เกาะดำนะฮะ เป็น WCF One Piece Log Story Volume สิบสอง นะครับผม น้องโทนี่โทนี่ช็อปเปอร์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันหน่อยดีกว่านะครับผม อืม น้องช็อปเปอร์ประมาณสักห้าเซนได้นะครับผม รวมกับตัวฐานประมาณสักเก้าเซน นะครับ ประมาณนี้ ด้านซ้าย แล้วก็ข้างหลัง อ่า ข้างหลังเปลี่ยนเป็นนี่ครับ ลายซากุระนะครับผม สวย นะครับผม กล่องน่าเก็บ แรกๆเห็นแล้วฮานะ แต่ได้ดูในเรื่องแล้วคือเศร้าอยู่นะครับผม อืม แล้วก็ดีใจด้วยปนกันไป นะครับ กล่องสวยอยู่ฮะ น่าเก็บ น่าเก็บ ลายนี้ต้องเก็บ ล็อตนี้ก็ต้องเก็บด้วยนะครับผม มา เรามา unbox ดีกว่านะครับผม เราจะแกะจากด้านข้างล่างแล้วกันนะฮะ อันที่แล้วก็จะเป็นลูฟี่ถือธงของด็อกเตอร์ฮิลลุกนะครับผม ดูซิว่าประกอบอะไรให้หรือเปล่า หรือว่าต้องประกอบทีหลัง เอาตัวใส่ฐานก็ว่ากันไป คิดว่าเอาตัวใส่ฐานนะ นะครับ โอ้ ตัวแยกกระฐานอยู่แล้วนะครับผม โอเค น้องช็อปเปอร์ แง่ ใส่ได้ง่ายๆ น่าจะเป็นตัวเสามันด้วย สาม part นะฮะ อันนี้ตัวฐานครับผม อืม เป็นบนเกาะดรัม แล้วก็มีซากุระด้วย โอ้เต็มท้องฟ้าเลยฮะ เป็นฉากที่สวยไปอีกแบบนะครับผม ต่อไปตัวน้องช็อปเปอร์ครับ แง่ น่ารักดีครับผม อืม ขนหน้าอกน้องน่าจะเห็นอยู่นะครับผม ดู detail ก่อน กีบน้องชัดแจ๋ว อืม เอ๊ะ สวยฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ปรับกล้องก่อน ปรับกล้องเรียบร้อยจะได้เห็นกันชัดๆนะฮะ เอาตัวโมเดลกับตัวเสาก่อนแล้วกันนะครับ เสียบเข้าไป ดันเข้าไป ตัวฐานมา อืม ปึ๊บ แน่นๆนิดนึง โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้ว ง่ายมากครับผมนะ ช็อปเปอร์บนเกาะดรัม โอเค ประมาณนี้ คิดว่าใช่นะครับผม ตามกล่องเลย น่าเก็บมากลายนี้ ต้องมีนะครับผม พร้อมกับเซตของลูฟี่อันที่แล้วนะครับผม ต้องมีต้องมี ใช้ได้อยู่นะ สวยด้วยนะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมกับการ unbox ของน้องนะครับผมนะล็อตนี้ล็อตที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยล็อตที่สิบสองนะครับผมนะ เอาไว้เจอกันคราวหน้ากันละกันนะครับผม ถ้ามีอะไร unbox อีกก็อย่าลืมด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะ ไว้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม see you next time bye bye.